ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมกับเอ่อทางโรงโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International นะครับก็จัดงาน Healthtopia นะครับผมเป็นเอ่องานแฟร์สุขภาพมหกรรมคนรักสุขภาพก็มีเอ่อเรื่องราวดีๆครับผมเกี่ยวกับคนที่สนใจในการที่จะดูแลสุขภาพในปีนี้และปีต่อไปนะครับผมอย่างแน่นอนก็ใครที่สะดวกนะครับผมก็เรียนเชิญมาได้ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับผมมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้นะครับ
ไลฟ์ของเราเป็นยังไงบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
โอเคครับ พร้อมครับ ตอนนี้ก็เอ่อกายภาพไปเรื่อยๆครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้แบบให้มัน maintain ความยืดหยุ่นไปได้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับผมแต่ว่าถามว่าใช้งานก็เริ่มใช้งานได้ปกติแล้ว แต่คือสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเตือนก็คืออย่าไปกระแทกอะไรแรงๆ อย่างเช่น ไปชกมวยหรือว่าไปเอ่อเล่นอะไรที่มันแบบเป็นอันตรายที่มันเป็นการกระแทกอย่างรุนแรง
อืม
หรือว่าการเหวี่ยงการฟาดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันเกิดการร้าวขึ้นมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วเดือนนี้ครับ
อืม อย่างใน part ของการออกกำลังกายที่เราชอบออกมันมันได้แค่ไหนแล้ววันนี้
เอ่อตอนนี้ weightlifting ได้ปกติครับ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ให้หยุดต่อยมวยปีหนึ่ง
เออ
นะครับผมจริงๆก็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 เห็นด้วยแหละครับเพราะมันมันจริงๆมันก็เรายังต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบละครเวทีอีกตั้งตั้งสามเดือนเต็มๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมก็ตอนนี้ก็คงอยู่นิ่งๆทำทุกอย่างให้มันให้มันให้มันแบบเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วก็ให้ให้ให้พร้อมจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตด้วยแบบไลฟ์สไตล์แบบเดิมที่เราแบบบ้าระห่ำกับการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ฝืนตัวเองไหมครับพี่แบร์เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราทำมาตลอดเลย
ตอนนี้เห็นว่าเริ่ม
มันไม่ฝืนหรอกครับ แต่ว่ามันก็มีวิวิธีอื่นที่เราจะได้แบบออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่ออีกอย่างตอนนี้ก็ก็งานก็ค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
เริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็คงไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบเล่นกีฬาอะไรมากสักเท่าไร
ตอนนี้เห็นว่าเริ่มซ้อมแล้วใช่ไหมคะ ซ้อมในส่วนไหนบ้างคะพี่
ใช่ ตอนนี้ก็เอ่อจะเป็น part ของการเริ่มกลับไปไป sound check ไปวอร์มเสียงไปร้องเพลงก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณสักเอ่อปลายเดือนกันยาก็คงจะเข้าไปในเรื่องของ
อืม
part ของการการแสดงประมาณนั้นเพราะเดือนตุลาก็มีเวลาแค่ประมาณสามอาทิตย์
อืมอืม อืม
แต่จริงๆแล้วบางทีอาบน้ำอยู่ทำอะไรอยู่เพลงกับ
ก็ warm ไปเรื่อย
ภาพในหัวมันยังวนเวียนอยู่อะไรเงี้ยครับมันมันก็มันไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมันก็เป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราก็ยังหล่อเลี้ยงตัวละคร เอ่อชารีฟไว้กับตัวเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยอืม
ๆอืมอย่างอย่างเรื่องร้องเพลงมันแต่ว่าอย่างเรื่องหุ่นเนี่ยเพราะว่ามันก็จะต้อง
ไม่ยอมครับหุ่นยังไงก็ต้องเอากลับมาให้ได้
เออเออ มันมันมันจะแบบเห็นชัดยิ่งกว่าครั้งที่แล้วป่ะหรือว่า
มันจะได้เท่าเดิมไหมคะ
ผมก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับก็เอ่อแต่ผมผมเชื่อว่าเอ่อทีมพี่ๆอองซอมกับนักแสดงทุกคนก็คงจะไม่ยอมผมเช่นกัน
เออเออ
ก็เลยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเอ่อแบบขยันออกกำลังกายนะอะไรเงี้ยแค่ sit up อยู่ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็เรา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 ก็ต้องทำอะไรเงี้ยครับจะ ปล่อยตัวเองก็ไม่ได้ เพราะว่ามาตรฐานเราต้องเท่าเดิมให้ได้
อ่าอย่างด้วยเวลามันเหลือเดือนกว่าๆใช่ไหมเกือบสองเดือน
ครับ
เตรียมตัวขนาดไหนกับการฟิตหุ่นที่มันจะต้องแบบว่าจริงจังให้มันดูแบบ
จริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยไปกว่าตอนตอนที่โชว์
อ่ะ
แต่แค่ว่า ไม่ลีนเท่าตอนนั้นเฉยๆ
อืมอืม
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบ ก็กินปกติแล้วก็ออกกำลังกายปกติ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราเล่นละครเวที มันค่อนข้างที่จะ กินไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ อาจจะกินเที่ยงแล้วก็กินอีกทีตอน
อืมอืม
เอ่อสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นประมาณนั้นอืม
อืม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  อืม
แล้วก็
อย่างก่อนหน้านี้มันคือชาลีจะตัวเข้าขยายขยายแต่ตอนนี้เหมือนณเดชน์ลีนลงมา
ครับ อ้าวเหรอ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมตัวใหญ่ขึ้นนะ
เอาเหรออุ๊ยไม่เห็นตรงนั้นไง
จริง อ้าวเหรอ แบบรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวตัวใหญ่ขึ้นกว่าตอนเป็นชาลีฟ
เออ เออ
ความความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะตอนนั้นน้ำหนักแค่ประมาณ
เออ
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ตอนนี้เจ็ดสิบห้า
อืม อื
ครับ
แต่ว่าได้เห็นซิกแพคแน่นอน
ม
เห็นแน่นอนครับต้องต้องเห็นแน่นอน
อืม เออ
<laughs> จำเป็นต้องเห็นอยู่แล้ว
เพราะมันมีอยู่ในซีน
ใช่เพราะมันเพราะมันอยู่ในซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออยังมีความกังวลอะไรกับการกลับมาครั้งนี้ไหมสามสิบกว่ารอบ
เอ่อ ไม่มีครับ ผมรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราต้องทำ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ คือจริง ๆ รู้สึกว่าอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำมันมันจะมีแรงจูงใจตรงนี้ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมีแต่ความกระหายที่อยากจะทำแล้วตอนนี้ใช่
กลับไป
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้คนดูเสียเวลามานานแล้ว
อืม อ่า
ตอนนี้เราต้องกลับมาทำให้คนรู้สึกว่า สองสามเดือนที่ผ่านไปคือแบบ เออเขาเขาก็คงจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงๆเรายังอยากจะฝากบอกถึงคนที่เขามีบัตรเจ้ากรรมไว้ในมือว่าจะรอดูยังไงบ้าง
ครับ กำไว้แล้วก็เอ่อเอาไปให้น้องๆที่เอ่อรับตั๋วด้านหน้านะครับ อย่ามาปาใส่ผม
<laughs> เออ
ครับเอ่อจริงๆก็เอ่ออยากฝากถึงทุกคนครับผมเอ่อมาร่วมสนุกเดินทางไปกับพวกเรานะครับผมเอ่อกับฟ้าจรดทราย The Musical ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็เรามีการเพิ่มรอบด้วยสำหรับใครที่นะครับผมไม่สามารถที่จะไปในวันที่ทางเอ่อเอ่อรัชดาลัยเธียเตอร์เปลี่ยนตั๋วให้ก็สามารถที่จะเลื่อนไปในเวลาที่เรากำหนดได้
อ่าเออเออ อ่า
ซึ่ง range ค่อนข้างกว้างมากๆครับ
อันนี้คือเพิ่มรอบจากเดิม
เพิ่มรอบจากเดิมครับเพิ่ม
เพราะครั้งที่แล้วมันสามสิบกว่ารอบที่เลื่อนออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ ทีนี้ก็เพิ่มเพิ่มอีกมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่
อ่าก็คือถ้าใครจะกดทันหรือมันโซเอาไปแล้ว
ก็ เอ่อไม่แน่ใจเรื่องผมว่าน่าจะยังไม่ไม่ได้ sold out ครับผมเพราะว่ามีการเพิ่มรอบมา แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะติดไปต่างประเทศอะไรก็เพราะว่าทีนี้ทางผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่าให้มีการเพิ่มรอบด้วย เพื่อที่คนอื่นจะได้มีมีช่องทางในการมาใหม่
อืมแสดงว่าอยากให้แบบว่าใครที่ยังกดไม่ทันแล้วอยากดูจริงๆเพราะว่ารอบแรกมันโซเอาแบบเร็วมาก
เอ่อใช่ครับจริงๆ sold out ไปแล้วแต่ว่ารอบนี้เราเพิ่มเพิ่มตั๋วเพราะว่าเอ่อเราจะได้ให้คนที่ไม่ได้ดูมาได้มาดูใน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 ครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วเด็กดีใจไหมหลายคนรู้สึกว่าอยากดูมาก
เอ่อดีใจมากๆครับคือ มมันก็เป็นอีก หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไม่ทำให้ทุกอย่างมันแบบ ทุกๆโชว์มันทุกๆวันทุกโชว์มันจะต้องดี ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับ เอ่อเพื่อที่จะให้คนดูในทุกๆรอบรู้สึกว่าได้รับ ความเต็มที่ความเต็มใจจากพวกเราทุกคนให้เสมออะไรเงี้ยครับ
หลงมันไหม ถ้าปีหน้าเขาอยากให้อีก
ชวนอีก
restage หรือว่าเออเรื่องใหม่
ขอพักก่อน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อ คิดคิดว่ามันมันต้องมีการพักสำหรับสำหรับเอ่อละครเวทีผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าว่ามันเป็นงานที่ทุ่มเทมากๆทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ เอ่อจิตใจ เอ่อยิ่งกว่าละครโทรทัศน์ในความรู้สึกผมเพราะว่า มันแอบมันมันแอบมีความเครียดสะสมด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
real time มันสดมากๆแล้วเราใหม่กับมันมากๆ เอ่อละครโทรทัศน์มันยังมี take ยังมี cut ได้
อืมอืม
พอไปตรงนั้นจริงๆมันเลยรู้สึกว่ามัน เราเรากำลัง enjoy กับมันมากๆครับแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ไปอาจจะพักสักปีหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ถ้ามีโอกาส
อืม
ก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นอีกถ้าพี่บอยให้โอกาสนะครับ
ไม่งั้นพี่ถามเออ พี่ถามเลยสิ่งที่ณเดชน์บอกมันเครียดมันเครียดคืออะไรอ่ะ
เอ่อ ผมคือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเล่นอยู่บน stage อะครับปัญหาร้อยแปดพันเก้ามันจะเกิดขึ้น
อ่า
บางทีคนดูอาจจะรู้คนดูอาจจะไม่ไม่รู้ก็ตามนะครับไม่ว่าจะดาบหัก
อืม
เอ่อเสียงแหบเอ่อ เสลดติดคอเดินสะดุด วิ่งผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีทุกรอบให้มันมาตรฐานดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม แต่บางครั้งมันมีความผิดพลาดมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ handle ทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเออมันจริงๆมันเป็นความคิดที่ผิดแหละครับแต่ว่าผมก็จัดการกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเราคือเราอยากให้มันดีทุกรอบเราอยากทำให้ดีทุกรอบ perfectionist ทุกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อมันมันเป็นเสน่ห์ของมัน ถ้าเราไม่ผิดบางคนอาจจะผิดอะไรเงี้ยมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องแบบ take it easy let it go ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป take it serious อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันไป enjoy ไปกับมันอาจจะ improvise ได้ในอะไรที่อะไรที่เกิดขึ้นณเวลานั้นอะไรเงี้ยมันมีทางออกเยอะเราแค่ยังไม่เจนเวทีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวกลับไปครั้งครั้งหน้าเนี่ยเราคงจะเราคงจะพริ้วไหวกว่านี้อะไร
หรือเพราะเขาเพราะว่าเป็นณเดชน์แหละคนเลยคาดหวังว่าต้องทำได้
เอ่อ ผมไม่ไม่รู้สึกว่าคนคนดูคาดหวังผมผมรู้สึกว่าผมคาดหวังในตัวเองมากกว่า
กดดันตัวเอง
กดดันกดดันตัวเองมากกว่าที่ที่จะปล่อยให้คนดูมากดดันเราเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่คนดูมากดดันเราเราจะไม่สนุกที่เราจะให้เขาอะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราโอเคเราสนุกกับมันแล้วผมว่าคนดูจะได้รับความความรู้สึกตรงนั้นจากนักแสดงทุกๆคนที่อยู่ในฟ้าจรดทราย The Musical
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะถาม moment กับน้องเกล
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างคะรอบนี้
เอ่อน้องน่ารักมากครับแล้ววันนั้นเพิ่งตื่นครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะกลัวน้องร้องไห้ครับปกติบางทีเด็กแบบเพิ่งตื่นก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบเข้าไปแต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินเขาก็ให้อุ้มอะไรเงี้ยครับ
ตอน
หนักมาก
<laughs> หนักใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมยังไง
เวท
ฝึกยกน้ำหนัก
ต้องยกเวทกันนี้เหรอ
คือยกเวทแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแรงเราไม่ได้มีมีค่าเลยอะกล้ามกล้ามเรามันไม่ได้มีเอ่อคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
แต่ญาญ่าคือยกแบบสบายมาก
อุ้มอุ้มได้แบบว่า
เห็นท่าเขาไหมคะ
หลายหลายนาทีใช่ไหมคะ
เออคือแบบแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาทั้งชีวิต
อะไรวะอะไรวะ
การแบบยกเด็กคนนึงทำไมมันมันปวดแขนขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ
เออถ้าตัวเองมีลูกก็คงจะต้องแบบ ทำการบ้านให้ดีหน่อย
แล้วพอแล้วพอเราได้อุ้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบ
ก็อบอุ่นนะครับ อบอุ่นนะครับเอ่อคือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว
อืม
น้องน้องอบิเกลน่ารักมากๆ แล้วก็อัธยาศัยน้องแบบดีอะน้องคุยเก่งอะไรเงี้ยครับ แล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะไรคุณแม่เขาคงสอนมาดีมากๆเลย
อืมตอนที่อุ้มน้องก็คือน้องเกงน้องเอลน้องเกลอาจจะเกรงๆนิดนึงก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่อุ้มสายฟ้าพายุตอนนั้น
หลาย
อ๋อ
ก็จะเกรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบร์ได้เห็นภาพที่มีการเปรียบเทียบยัง
หมายถึงผมเกร็งใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าน้อง
อ๋อ
น้องๆ
น้องน้อง
น้องเกร็งเห
เกรงพี่
เกรง
รอครับผมว่าผมก็เกร็งนะครับพี่
แบร์
อืม
แบบ เอ่อยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นกับน้องยังไงกลัวน้องแบบไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น
อืม
แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกดีนะครับ
แต่ว่าพออยู่ใน moment
แต่แต่อย่างเออแต่อย่างเวลากังวลอุ้มเด็กนะเด็กจะกังวลเรื่องอะไร
กลัวหล่น
กลัวเขาร้องไห้ผมผมไม่ชอบทำเด็กร้องไห้ใช่บางที
กลัวเขาไม่จอยกับเราเหรอ
อืม
แบบ เอ่อโทษนะครับแบบบางทีเจอที่ไหนผู้ปกครองชอบแบบเอานี่นี่อุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเด็กร้องไห้อะไรเงี้ยเราจะแบบ
อ๋ออุ้มถ่ายรูปเหรอ ถ้าเด็กร้องไห้แล้วหน้าเราไปเลย
ผมจะแบบสงสารน่ะผมจะไม่ได้ผมจะแบบไม่เอาครับเดี๋ยวน้องร้องไห้ไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มอะไรเงี้ยครับคือถ้าไม่ใช่ลูกเราเราก็ไม่กล้าอุ้มอะไรเงี้ย
เออ
อืมแต่ว่าโม
เออ
moment ของการอยู่ด้วยกันทั้งสามคนพี่ญาญ่าพี่ณเดชน์กับน้องเกลน่ารัก
อืม น่ารักไหมครับ
อ่า
มากค่ะ
รอดูนะครับรอดูรอ
ภาพในฝันไหมแสดงว่าภาพนี้ในหัวมีแล้ว
รอดูรอดูครับรอดู
เราดู
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ครับ
หลายหลายคนบอกว่าเป็น moment
รอรออนาคตอนาคต
moment ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
moment พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ <clears throat> ก็ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ plan ไว้ครับ plan ไว้ว่า ว่าถ้า ถ้าถ้าแบบ เราพร้อมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับเราก็จะก็จะมีน้องกัน
อืม
แสดงว่าถ้าเป็นลูกเราเองเราจะไม่เคอะเขิน
อืม
จะไม่กังวลขนาด
ไม่นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีความความสบายใจมีความ
อืม
สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยค
อ่า
เออ
รับเอ่อเลือดเนื้อเชื้อไขเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เออ
แต่เราก็อาจจะแบบ เราอาจจะหวงมั้งไม่รู้ผมไม่
อืม
อืมอืมอืม
เคยมีประสบการณ์แบบนั้นเออไม่รู้อาจจะจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ญาญ่าดูผ่าน
ดูดูผ่านมาในการอุ้มเด็กทั้งทั้ง
ท่าเขาแบบโปร
การอุ้มเด็ก
ที่
มาก
อืม
โอ้โฮเขาเล่นกับน้องน่ารักจะตายพี่
เราเรา อืม
อืม
จับห้อยหัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> น้องเขาเป็นผู้หญิงนะลูก
เออ ใช่ผมแบบผมยังอุ้มเฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ย่าแบบพาหมุนพาห้อยโหนพาอะไร
อืม
เขาชอบเล่นกับเด็ก
พี่ถามญาญ่าไหมทำไมยูแบบ ยูอุ้มได้แบบว่าสบายไม่หนักเลยไม่อะไรเลย
profess
เอ่อ ถามเหมือนกันครับแต่ญาญ่าบอกว่าพอปล่อยแล้วรู้สึกว่าแขนชาไปหมดคือตอนอุ้มอยู่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความความดีใจกับความตื่นเต้นที่ได้เจอน้องอะไรเงี้ยมันทำให้น้องรู้สึกว่าแบบมีแรงไหวอยู่ตลอดเวลาแต่พอแบบน้องลงเมื่อไหร่คือแบบแขนแบบแขนหลอยอะเขาเรียก
เออ เออ
แขนแบบหมดแรงเลยอะไรเงี้ยเออแขนเปลี้ยใช่
แขนเปรี้ยแขนเยอะ อืมแต่แต่ว่าเราก็เห็นที่ญาญ่าให้สัมภาษณ์ไหมบอกว่าพี่พี่บอกว่าอยากมีเยอะๆแต่ว่าพี่ถามหนูพี่ถามหนูก่อนไหมคะว่าหนู
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้ว หนูเป็นคนคลอด
เออ
นะครับ ครับตามนั้นเลยครับ
ทำไมไม่มีการเสริมเลย
ไม่มี
เออ
เออ
ไม่คือจริงๆอะก็คือคือมันแซวแซวเขาเล่นบ่อยว่าอยากมีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยกันว่าคนเดียวสองคนก็พอแล้วซึ่งความเป็นจริงเราก็คิดอย่างนั้นแหละครับความเป็นจริงเราคิดอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
เราก็อยากให้แบบดูแลแต่ละคนให้ออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ได้แบบอยากจะมีแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่ของญาญ่าเขามีสี่ใช่ไหม
ฮะ
ของญาญ่าเขาพี่น้องเขาอะ
อ๋อใช่ๆๆใช่ครับ
เออ
ใช่แต่ว่าเอ่อ ผมผมกับน้องน่าจะมองว่าแบบเดี๋ยว มีคนหนึ่งก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมจริงๆเราสนใจ
<clears throat> เพราะมันถือว่าเป็น เหมือนเข้าปหนึ่ง
อืม
สาขาผู้ปกครอง
อ๋อ
เอ
ซ้อมๆเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมัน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 ไม่ใช่แบบแบบเรื่องที่แบบจะมากำหนดกันได้ว่าแบบเดี๋ยวจะมีสองคนมีสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อไม่มีประสบการณ์
เอออย่างยุคทุกวันนี้นวัตการมันล้ำหน้าอย่างนั้นอย่างหมากกับคิมเราก็รู้สึกว่าถ้ามีก็อยากมีแฝดเลย
อ๋อครับ อ๋อ
ตรงนี้เรามีความสนใจมากน้อยแค่ไหน
อืมก็ อย่างพี่หมากครับก็อาจอาจจะอย่างหมากกับคิมอาจจะแบบ รเอ่อ
ไปสายนั้น
ใช่ไหมครับคิมก็แบบ พร้อม
ดูสินะ แล้วได้ยินหายใจทีนึง
พี่หมากก็พร้อมอะไรเงี้ยครับการมีโอ้ถ้ามีลูกแฝดได้ก็คงจะน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวผมก็จะเป็นเอ่อคุณอาคุณน้าไปดูแลช่วยดูแลให้เวลาทั้งสองคนไปดินเนอร์สวีตกันสองคนเราอาจจะไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อเลี้ยงให้เหรอ
ใช่
เออ
เออ จริงๆการเล่นกับกับ ลูกคนอื่นมันก็มีความสุขนะพี่มันมันก็แบบเหมือนกับได้ได้แบบเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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  เออ
เออ แต่สคือมีโอกาสได้เจอหมากกับคิมล่าสุดเมื่อประมาณสักเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เห็นเขาเริ่มเริ่มคุยกันแล้วนะว่าแบบเออแบบอีกปีสองปีอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่าจะมีใกล้ๆกันเพราะว่าถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ของเราแล้ว
อืม
จริงๆนะ อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้
อืม
ต้องต้องดูแต่ว่าแต่ว่าคิมกับหมากพร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากผมว่า น่าจะน่ารักมาก
แต่เขารอรอเลิกตาม
ดูดูดูเหมือนเรามีภาพหมดแล้วนะ
เออ
หรืออย่างเดียวอ่ะ
ลุ้นของเรา
เหลือแค่เวลาใช่ไหมคะ
น่าน่าจะตัวใหญ่มาก
ใช่แกดูดูณเดชน์มีภาพไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เออเหมือนเขาแต่งแล้วว่าจะเริ่มแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนมีภาพทุกอย่างแบบ
อ๋อหมายถึงผมอะเหรอ
ใช
เออ่ดูภาพเราเหมือนว่าเห็นไปหมดแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างถ้าต้องถึงวันที่แต่งงานวันที่จะต้องท้องวันที่จะต้อง
ยัง ยังเลยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบ ต้องคุยประชุม brainstorm กันกับญาญ่าอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
แบบเราจะ เราจะแบบงานจะเป็นยังไงจะเริ่มตรงไหนดีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่จริงๆก็คุยคร่าวๆไปแล้วครับคุยคร่าวๆไปแล้วแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ถ้าเวลาจัดสรรเร็วๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่ๆทราบ
ก็แต่สิ่งที่ณเดชน์พูดวันนี้มันดู relax มากขึ้น มันดูไม่มีความภาวะกดดันที่แบบทุกคนคาดหวังว่าจะต้องแต่งเมื่อไหร่ต้องแต่งเมื่อไหร่ตอนนี้เราดูแบบ
ฮะ
brainstorm เรียบร้อยแล้วว่าอืม
เออ ใช่ครับเอ่อ ก็ประมาณหนึ่งครับแล้วก็ จริงๆก็ ถึงแม้ว่าเราขอกันมาก็ก็ปีปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ เอ่อจริงๆมันก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งภายในปีนี้ใช่ไหมครับอาอาจจะแบบเอ่อ
เออ เออแต่มันก็เหลือต้นปีหน้า
อะไรอย่างงี้ก็ได้
เออ
<laughs>
ณเดชน์สายตามหลอกกันไม่ได้เลยล่ะ
ไม่ๆเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้าถ้ามีวันแล้วเดี๋ยวจะบอก
เออ
จะบอก
ครับไม่ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
เออ อืมสุดท้าย
ขออีกเรื่อง ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะเดี๋ยวนี้จะเห็นพี่ณเดชน์กับพี่ญาญ่าไปเดทกันแต่งชุดสบายๆไปเดินห้างเลยช่วงนี้
อ๋อครับ ช่วงนี้ก็ ก็ ครับไปช็อปปิงครับ
อืม
มีเวลาก็ไปช็อปปิงคือเอ่อส่วนใหญ่แล้ว ผมกับน้องไม่ค่อยได้ไปเดินห้างกันเท่าไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ แต่ว่ามีเมื่อสองวันวันเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปช็อปปิงกันอะไรเงี้ยครับผมก็นานๆทีได้ออกไปเดินเดินเที่ยวเดินช็อปกัน
อ๋อพี่สิ อืม
อืม
ไปเป็น
คนถือ
อาไปเป็นแบบว่า
บริการเหรอคะ
อาเป็นบอดี้การ์ด
อื
ถือของให้
อืม
มเราเติมความหวานแบบนี้
ไปดูแลไปดูแล
นานๆทีที่ได้เติมความหวานไปทำอะไรกันบ้างคะที่แบบ
เอ่อ ดูหนังกินข้าวออกกำลังกายคุยกันบางทีก็
อืม
ไปเดินเล่น เอ่อบางทีก็ทำอาหารกันกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อ ประมาณเนี้ยครับบางทีก็
อืม
นั่งอ่านหนังสือข้างๆกัน
อืม
อืม
แต่ว่าคือไม่ได้อ่านรเรื่องเดียวกันหรอกครับแบบอ่านคนละเรื่องแต่ว่าก็แบบ ก็อยู่ใกล้ๆกันมันก็แบบ happy
อืม
แต่ณเดชน์จะก็คือได้กลับมานั่งมอเตอร์ไซค์สนใจแล้วที่พี่วินเรียกร้องนะสองเดือนหายไป
ใช่ๆๆใช่
อืม
อืม
ๆบอก บอกว่าเอ่อช่วงนี้นั่งไม่ได้ครับพี่เขาถามว่าหายไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอ
อืม
เออ
กว่าเออแบบมมีอุบัติเหตุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออ
การการได้ไปเดทกันเหมือนคู่คู่รักธรรมดาทั่วไปมันเติม ความรักยังไงบ้างคะมัน heal ใจยังไงบ้าง
เออผมว่าจริงๆก็ การมีเวลาให้กันมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องที่เอ่อคนเป็น คู่รักกันสมควรที่จะให้กัน
อืม
เอ่อมีเวลาให้กันแล้วก็มีเวลา ให้ตัวเองกันด้วย
อืม
นะครับผมเอ่อพผมผมจะเป็นอย่างงี้ครับก็คุยกันตรงๆว่าแบบเมื่อไหร่ที่เราอยาก ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น hobby เรามันเป็นความสนใจของเราอย่างเช่นไปออกกำลังกายอ่านหนังสือหรือว่าจะไปดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่มีปัญหากัน
อา อืม
คือถ้าเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็จะมันจะมีแบบวิธีการแบบ
อืม
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อแต่ส่วนใหญ่ก็ อยู่ด้วยกันก็มีความสุขอะครับ อยู่คนเดียวเหงาครับอยู่กับเขา
เออ
มีความสุขกว่าเยอะ
อืม
ครับ
การออกไปกันสองคนมีแบบแฟนๆเข้ามาทักบ่อยไหมคะพี่ณเดชน์พี่ญาญ่าแต่งตัวสบายๆเลย
ทักบ่อยครับทักบ่อย เอ่อ ทักบ่อยครับเดินไปไหนเขาก็ทัก
อืม
แต่เราก็เลือกใช้ชีวิตปกติใช่
เราปลอมตัวมั้ยเราปลอมตัวมั้ย
ปลอมตัวใส่แว่น
ไหมคะ
ปกติครับปกติ
ไม่ปลอมตัวใส่แว่นแบบว่าใส่แว่นดำ
ไม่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 ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่แมสด้วย
ทำไมอะ
ถ้าไม่ถ้าอยากหล่อก็ใส่ไงแบบแว่นกันแดดอะไรเงี้ยเออ
เออ
เออเออ
หล่อๆหน่อยก็ใส่
แล้วต้องมีปลอมตัวมั้ยแบบว่า
ไม่ปลอมไม่ปลอมปลอมไม่รอดพี่ไม่รอด
ต้องใส่แมส
อ๋อเขาจำได้เหรอ
ใส่หน้ากากใส่มาสเขายังจำได้เลยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาจำคิ้วได้
อืม
แต่ว่าต้องลบคิ้วเหรอ
ผมไม่รู้ผมต้องกันคิ้วหรือเปล่า
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยใช่
เขามองผ่านถึงมองจำคิวได้
ใช่เขาบอกจำจำคิ้วได้อะไรเงี้ย
โอ้แสดงว่าไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่รอดสายตา
ไม่รอดสายตาจริงๆครับเออ
เออ เอออ่ะสุดท้ายแล้วฝากธี่หยดจะเข้าแล้ว
โอเคครับก็ ธี่หยดสองนะครับผมรับรองว่า มันกว่าภาคแรกนะครับผมติดใจแล้วก็ใครที่ติดตามธี่หยด
พี่ยักษ์เนี่ย
สำหรับภาคแรกมาแล้วนะครับผมรับรองว่าภาคนี้จะตอบโจทย์ในทุกๆอย่างเลยสิบตุลาคมนี้เจอกันทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนเดือดครับภาคนี้เดือดจริงๆภาคแรกว่าเดือดแล้วภาคนี้ทุนเยอะกว่าเดิมเดือดกว่าเดิมครับ
อ่า อ่า
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
พี่แบร์ขอถ่าย
พี่ยักษ์พี่ยักษ์
Meta8News ครบสดทุกข่าว